ครับนะขอขอโทษนะครับนะที่ part ที่แล้วไม่ได้ไม่ได้ บอกลานะครับนะพอดีตากล้องถือไปกดหยุดคลิปนะครับนะ อ่ะอ่ะคลิปงั้นถือว่าคลิปที่แล้วนะเป็น อี พี ที่สองนะครับนะ อี พี ที่สามนะครับนะแล้วก็ไปแช่อีกรอบนึงจะเกิดอะไรขึ้นครับว้าวดูนะครับนะมันฟักออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เอาอะไรหยิบมาดิ
มือเนี่ยก็ลูก
ดูนี่สิว้าวนะครับ
อ้าวครีมอันนี้เบอร์อะไรนะ
ฮะ
แหลก
เดี๋ยวผมไปหยิบครีมมันหยิบก่อนนะครับ โอเคนะครับนะ อุ้ยทำไมมันอ่อนๆนะ อ่อนๆ หรือว่าเราต้องแช่อีกหรือเปล่าครับมันดูเปื่อยๆเปื่อยๆอ่อนๆ มันต้องแช่อีกหรือเปล่า ไดโนเสาร์จริงปะเนี่ยมันเป็นโฟมใช่ไหมครับนะ
เออน่าจะแช่ให้มันตัวใหญ่ขึ้นมั้ง
อ๋อเขาว่าถ้าไดถ้าไดโนเสาร์เติบโตแล้วก็เอามาเล่นได้เลยอันนี้มันยังไม่โตมันยังเป็นลูกอยู่เลยเราต้องแช่ใหม่
ต้องเจอ อี พี สี่
งั้นก็ติดตามใน อี พี สี่นะครับนะ อย่าลืมกดกดไลค์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบายงำ